คำขอประกันชีวิตหากผู้ประกันภัยแถลงอายุคาดเคลื่อน จากหกสิบ อายุแท้จริงหกสิบสองนะครับ ผู้เอาประกันภัยแถลงหกสิบซึ่งอัตราเบี้ยประกันภัยดังกล่าวนะครับหกสิบอยู่ในเล้งที่เอาประกันภัยได้นะครับ ต่อมาสามารถสืบทราบได้ภายในสามปีบริษัทประกันทำอย่างไรนะครับก็หนึ่งนะครับบอกเลิกสัญญาแล้วก็คืนเบี้ยนะครับคือจริงๆแล้วสัญญามันไม่เก็บเบี้ยเพิ่มได้แล้วครับเพราะอายุสูงสุดที่เขารับได้คือหกสิบปีนะครับมันอยู่นอกเขาเรียกว่าอยู่นอกเอ่อนอก cover ที่จะรับประกันได้นะครับก็คือบอกเลิกสัญญาแล้วก็คืนเบี้ยไปนะครับ โอเค ต่อนะครับ ในใบคำขอประกันชีวิตหากผู้เอาประกันภัยแถลงอายุคลาดเคลื่อนจากความจริงอายุแท้จริงคือสี่สิบเจ็ดแต่อายุที่ แถลงมาคือสี่สิบห้าถ้าผู้ประกันภัยเสียชีวิตหรือ กรมธรรม์บริษัทประกันภัยจะทำอย่างไรครับก็ อายุจริงคือสี่สิบเจ็ดอายุน้อยกว่าคือสี่สิบห้านะครับเขาก็จะเป็นครับ อายุที่แถลงคือสี่สิบห้าครับเขาก็จะจ่ายนะครับ จ่ายเท่าทุนตอนอายุสี่จะคืน แถลงสี่สิบห้าใช่ไหม เขาก็จะลดจำนวนเอาประกันภัยตามสัดส่วนนะครับแล้วก็โดยคำนวณนะครับเหมือนกันกับข้อเมื่อกี้เลยเนาะ ข้อตอนแรกนะครับเพราะว่าแถลงอายุคลาดเคลื่อนนะครับอายุแท้จริงสี่สิบเจ็ดเป็นความเสี่ยงคุณเยอะกว่าสี่สิบห้านี่แล้วมันก็ยังไม่เกินนะครับเล้งที่เขาจะรับได้ ผลของสัญญาและการบอกล้างโมฆียะนะครับแล้วบอกล้างสัญญาไม่ได้อายุความฟ้องร้องโมฆียกรรมหมายถึงอะไรครับอ่ะโมฆียกรรมก็คือการกระทำนะครับสัญญานี่มีผลสมบูรณ์ การหนึ่งนะครับการกระทำที่ใช้ผลบังคับตามกฎหมายจนกว่าจะถูกบอกล้างไงโอเคถูกต้องนะครับถ้าไม่บอกล้างสัญญาก็จะมีผลไปเรื่อยๆนะครับและระยะเวลาในการบอกล้างหนึ่งนะครับก็คือตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ให้เวลาห้าปีนะครับถ้าเป็นพระราชบัญญัติหรือสัญญาประกันภัยให้จำไปสองปีแล้วกันนะครับ เออ นะฮะโอเค อืม เวลายังเหลือน้อยนะครับ โอเค นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อกอไก่ถูกที่สุดนะครับ ขออนุญาตเชิญตรงนี้แล้วกันนะครับตัวตัวเครื่องหมายนะช้านะครับ ต่อมาครับสัญญาประกันชีวิตจะตกเป็นโมฆียกรรมในกรณีใดบ้างครับผู้เอาประกันก็คือแถลงข้อความเท็จนะครับปกปิดข้อความจริงแถลงข้อความ ชื่อผู้ประกันภัยแถลงข้อความเท็จนี่มีทุกข้อนะครับก็จริงๆแล้วการแถลงข้อความเท็จซึ่งหาผู้ประกันภัยทราบความจริงอาจบอกปัดได้ถูกต้องครับ การแถลงข้อความเท็จซึ่งถ้าผู้ประกันภัยทราบก็อาจจะเพิ่มเบี้ยใช่ครับการแถลงอายุคาดเคลื่อนนะครับซึ่งเกินจากความแท้จริงนะครับแล้วก็ยังอยู่ในพิกัดทางการค้า ผลคำตอบข้อนี้ก็คือถูกทุกข้อนะครับ ไปต่อนะฮะมาซะแล้วนะครับต่อมาครับ การบอกล้างสัญญาประกันชีวิตหมายถึงนะครับหมายถึงอะไร บริษัทบอกล้างเพื่อเป็นการยืนยันการที่สัญญาโมฆะแต่เริ่มต้นให้เป็นการบอกเลิกสัญญาโดยเด็ดขาดเมื่อรู้ว่ามีการปกปิดเกี่ยวกับสุขภาพ บริษัทบอกล้างเพื่อเป็นการบอกเลิกสัญญาที่สัญญานั้นเป็นโมฆะแต่เริ่มต้นให้เป็นสัญญาโดยเด็ดให้บอกเลิกสัญญาโดยเด็ดขาดเมื่อรู้ว่าผู้ประกันภัยฉ้อฉลนะครับบริษัทประกันภัยบอกล้างเพื่อให้สัญญาในทุกกรณีตามเงื่อนไขกรมธรรม์บริษัทบอกล้างเพื่อสัญญาประกันชีวิตที่สมบูรณ์แต่เริ่มต้นให้ไม่มีผลบังคับอีกต่อไปนะครับ ข้อสามนี้การบอกล้างก็คือข้ององูนะครับถูกที่สุดเลยนะครับเพราะการบอกล้างเพื่อไม่ให้สัญญาที่เคยมีผลไปแล้วนะครับหยุดมีผลสักทีหนึ่งนะครับ นะครับตอบข้ององู ข้อสามสิบ สามนะครับถ้าบริษัทประกันภัยบอกล้างสัญญาตามมาตราแปดหกห้าแล้วแห่งมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ภายในกำหนดหนึ่งเดือนนับแต่วันที่บริษัทประกันภัยทราบมูลเหตุอันบอกล้างได้สัญญาประกันชีวิตจะมีผลอย่างไรนะครับ ก็ ถ้า <coughs> รู้แล้วจะไม่บอกล้างนะครับเลยไปหนึ่งเดือนนะครับก็สัญญานั้นจะมีผลสมบูรณ์นะครับ สิทธิ์บอกล้างก็จะไม่มีสิทธิ์ก็ถือว่าสิทธิ์นั้นถูกระงับไปนะครับเพราะถือว่าคุณพลาดเองนะ ต่อมาครับกรณีที่บริษัทประกันชีวิตตรวจสอบผู้ประกอบการแถลงข้อความเป็นเท็จซึ่งเป็นสาระสำคัญนะครับภายในระยะเวลาหนึ่งปีบริษัทประกันภัยบริษัทประกันชีวิตสามารถดำเนินการใดก็คือบอกล้างสัญญาได้นะครับ และคืนมูลค่าใช้เงินเดี๋ยวนะ มันยังไม่มีมูลค่าใช้เงินสำเร็จนะฮะอันนี้ผิดนะครับเพราะชัดเจนบอกว่าหนึ่งปีนะครับ ต่อมาครับบอกล้างสัญญาคืนเบี้ยประกันไปให้อันนี้ถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้าไปบอกล้างสัญญาเฉยไม่คืนเลยให้นะครับเดี๋ยวนะโอตัวตี อ่าปึ๊บปึ๊บซึ่งโอเคถูกต้องครับก็คือคืนเบี้ยประกันให้นะครับ ต่อมานะครับอายุความฟ้องร้องในส่วนของประกันชีวิตนะครับก็จะสิ้นสุดผลอายุความเมื่อครบสิบปีนะครับอายุความจะไม่เกินสิบปี ต่อมาครับการโอนสิทธิ์นะครับสัญญาประกันชีวิตและการเปลี่ยนผู้รับประโยชน์ผู้รับประโยชน์ในกรมธรรม์ประกันชีวิตต้องมีส่วนได้เสียในเหตุการณ์ที่เอาประกันภัยไว้หรือไม่คำตอบคือไม่ต้องมีส่วนได้เสียนะครับ เป็นใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีส่วนได้เสียต่อพ่อกอไก่นะครับถัดมาสามีจะเอาประกันภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสโดยสามีเป็นผู้ชำระเบี้ยประกันภัยและเป็นผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ภัยได้ไหมได้ครับเพราะสามีภรรยาจะสมรส ไม่สมรสนะครับจะมีจดทะเบียนไม่จดทะเบียนเราถือว่ามีส่วนได้เสียนะครับโดยที่คุณต้องระบุมาว่าเป็นสามีภรรยานะครับ หากพระสงฆ์ต้องการจะทำประกันชีวิตโดยระบุให้วัดเป็นผู้รับประโยชน์จะทำได้หรือไม่ได้นะครับเพราะ ผู้รับประโยชน์จะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลก็ได้นะครับ โอเคไหม ต่อมาครับ นายกระบุผู้รับประโยชน์ ให้แก่เออนะนายกระบุผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ให้แก่นายขอเป็นลำดับที่หนึ่งนายขอให้แก่ นายขอเป็นลำดับหนึ่งนะครับนายขอเป็นลำดับสองและนายงอเป็นลำดับที่สามต่อมานายกเสียชีวิตบริษัทประกันจะจ่ายผลประโยชน์ให้แก่ผู้รับประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็จ่ายให้ทุกคนนะครับตามสัดส่วนที่เป็นไปนะครับ เห็นไหม นายขอจะรับผลประโยชน์ทั้งหมด นายระบุผู้รับประโยชน์ให้แก่นายขอเป็นลำดับที่หนึ่งนายคอเป็นลำดับที่สองนายงอเป็นลำดับที่สามนะครับ ผู้รับประโยชน์ทุกคนก็จะได้ผลประโยชน์ตามที่ตัวเองรับมานะครับ นี่ตามตามที่เฉลี่ยไว้ในกรมธรรม์นะครับคือถ้ามีสามคนก็เอาร้อยสมมติได้สามแสนก็ได้ก็ได้คนละแสนก็คือหารหารสามไปเลยนะครับกับ ทุนประกันที่ได้มา ในกรมธรรม์ประกันชีวิตผู้เอาประกันชีวิตจะระบุผู้รับประโยชน์มากกว่าหนึ่งคนได้หรือไม่คำตอบคือได้นะครับ สัญญาประกันชีวิตที่จะให้บุคคลภายนอกเป็นผู้รับประโยชน์และบุคคลภายนอกผู้รับประโยชน์ได้รับกรมธรรม์ประกันภัยไว้แล้วพร้อมทางได้บอกกล่าวเป็นหนังสือนะครับแสดงเจตจำนงว่าจะถือประโยชน์แห่งสัญญานี้ในกรณีนี้ผู้ประกันภัยมีสิทธิ์ที่จะโอนย้ายผู้รับประโยชน์หรือไม่คำตอบคือโอนได้ถ้าผู้รับประโยชน์คนเดิมนะฮะยินยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงครับ ถ้าไม่ยินยอมไม่ได้ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้รับประโยชน์นั้นส่งหนังสือนะครับให้แสดงความจำนงไปแล้วคุณไม่สามารถถอนหรือถอนเขาออกไปได้นะครับหรือถ้าเขาเป็นคนเดียวคุณไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมใครเข้าไปได้นะครับ ต่อมาผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยมีสิทธิ์บอกมีสิทธิ์ที่จะ ผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยมีสิทธิ์สมบูรณ์ตามสัญญาประกันภัยโดยที่คู่สัญญาไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้คือข้อเมื่อกี้แหละครับก็เมื่อได้รับกรมธรรม์แล้วก็แสดงเป็นหนังสือนะครับไปยังผู้รับประกันนะครับไม่ใช่ผู้ประกันนะ เออผลคำตอบข้อนี้คือข้อข้อควายนะครับ แล้วก็เขาจะ ทำเป็นหนังสือนะครับก็จะยืนยันว่าเราจะประโยชน์จากกรมธรรม์นี้นะครับต่อมานายแดงทำประกันชีวิตนะครับบริษัทแห่งหนึ่งระบุให้ นายน้อยนะครับเป็นผู้รับประโยชน์ นะครับและนายน้อยได้แสดงความจำนงกับบริษัทว่าจะถือประโยชน์แห่งสัญญานี้นะครับต่อมาสามปีนายแดงไม่พอใจความประพฤติของนายน้อยจึงแจ้งไปกับบริษัทจะเปลี่ยน นายเปียกนะครับซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้เสียกับนายแดงเป็นผู้รับประโยชน์แทนนายน้อยคำตอบคือทำได้ไหมอันนี้แสดงเจตจำนงไปแล้วนะครับ แสดงหนังสือแสดงเจตจำนงไปแล้ว จบครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนได้ถ้านายน้อยไม่อนุญาตแต่ถ้าทำได้ก็คือนายน้อยต้องยินยอมครับอ่ามันตอบข้อ ขอไข่ไปเลยนะ เอา โอเคนะครับ